สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิวอีกครั้งแล้วนะคะในช่อง Billista ค่ะทุกคนคะคลิปนี้นะเป็นคลิปที่บิวรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะทุกคนเพราะคลิปนี้บิวจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะทุกคนเย้ หลังจากที่โควิดนะคะโหอยู่กับเรามานี่จะกี่ปีแล้วนะ3 ปีกว่าแล้วเนอะก็คือแบบไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะทุกคนและทริปนี้นะคะจะเป็นทริปไปต่างประเทศทริปแรกหลังจากโควิดของบิวนะคะอยากจะชวนทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะทริปนี้ก็คือจะไปที่ปูซานเกาหลีใต้แต่เนื่องจากว่าเรานั่งสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์นะคะก็คือจะมีแวะเปลี่ยนเครื่องที่เวียดนามก็จะมีเวลาเดินเที่ยวเวียดนามอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะทุกคนแวะพักที่เวียดนามเสร็จปุ๊บก็บินตรงไปที่ปูซานเลยก่อนที่จะพาทุกคนไปเที่ยวบิวจะพาทุกคนเข้าไปนั่งกินอาหารในห้องรับรองที่สนามบินสุวรรณภูมิกันนะคะซึ่งห้องรับรองเนี้ยคือบิวได้ใช้บริการได้ฟรีนะเพราะว่าเป็นสิทธิ์มาจาก บัตรเครดิตของ UnionPay นะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างพอกินอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวขึ้นเครื่องแล้วก็บินตรงไปที่เวียดนามไปเปลี่ยนเครื่องกันค่ะไปดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะทุกคนแล้ววันนี้ก็เป็นทริปแรกในรอบ3 ปีหลังจากมีโควิดนะคะที่เราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะคะทุกคนก็ทริปนี้นะคะเราจะไปกันที่ปูซานเกาหลีใต้นะคะก็เดี๋ยวถึงสนามบินเรียบร้อยนะคะเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราเดินทางกับสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์นะคะก็เดี๋ยวจะมีไปแวะที่โฮจิมินห์ก็มีเวลาเดินเที่ยวโฮจิมินห์นิดนึงนะคะก็เดี๋ยว ก่อนขึ้นเครื่องเดี๋ยวจะไปที่ลาวส์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวโฮจิมินห์กันแล้วก็ต่อด้วยปูซานไปเลย ทุกคนคะตอนนี้เราก็เช็คอินเรียบร้อยนะคะเข้ามาด้านในแล้วตัวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวกำลังจะไปที่เลานจ์นะคะซึ่งเราวันนี้จริงๆอ่ะบิวอ่ะใช้สิทธิ์มาจากแบบบัตรเครดิตนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างไปเลย คนก็คือบิวอ่ะเดินมาประมาณสัก10 นาทีแล้วใช่ปะก็คือบิวอ่ะจะมาใช้ที่ Oman Air First and Business Class Lounge ซึ่งเป็นแบบเหมือนสิทธิพิเศษจากคนที่ถือบัตรเครดิต UnionPay สามารถเข้าใช้ได้ฟรี2 ครั้ง บิวเดินวนนานมากทุกคนคือเขาบอกว่าอยู่ทางออก E1 ถึง E10 เดินวนอยู่นั่นแหละไม่เจอนะคะสุดท้ายต้องไปถามเจ้าหน้าที่นะคะก็คือตอนนี้ อยู่หน้า lounge เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะ อันไหนนะอันนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน สำหรับโซนแรกนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นโซนของเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งเครื่องดื่มเนี่ยจริงๆแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะ มีทั้งข้างบนเนาะแล้วก็ตรงนี้ด้านล่างก็คือเลือกหยิบได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะดื่มอันไหนเนาะแล้วก็อันนี้เครื่องทำเครื่องดื่มนะคะ อีกมุมนึงนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมของขนม ทุกคนอันนี้อร่อยมาก แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็คือจะเริ่มเป็นอาหารคาวละใครรักสุขภาพก็มีผักมีน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นเมนูต่างๆนะคะ ในแต่ละวันเขาก็จะมีป้ายตั้งไว้ให้นะคะ เราสามารถเลือกหยิบได้เลยนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่นั่งนะคะ เบาะนุ่มมากอันนี้ให้ดูอีกสักรอบนะคะ เป็นมุมต่างๆ เครื่องดื่มขนมนะคะ แล้วก็อาหารต่างๆเนาะ อันเนี้ยอร่อยมากทุกคน ไก่อันนี้อร่อยมาก อันเนี้ยบิวไม่ทันได้ทานนะทุกคน เพราะว่าอิ่มซะก่อน ไข่ตุ๋นอร่อยนะคะ อันนี้คือมุมกว้างนะ มุมอาหารค่ะ อันนี้คือทั้งหมดที่บิวหยิบมาค่ะทุกคน อร่อยมากจริง ชอบอันนี้มากเลยอะแต่งเป็นรูปโดมมัสยิดนะคะ มาค่ะ พอเราหาที่นั่งมุมเหมาะๆได้แล้วนะคะ ก็เริ่มกินอาหารกันเลยนะคะ จะบอกว่าไก่ย่างที่บิวกำลังเคี้ยวตุ้ยๆอยู่นี่อร่อยมากทุกคน มันคือไก่หมักสมุนไพร น่าจะเป็นสมุนไพรแบบของทางแขกๆอ่ะ แล้วก็เอามาย่าง คือบิวทานไปหลายไม้มาก ส่วนอันนี้อยากนำเสนอมากค่ะทุกคน เป็นไข่ตุ๋น ซึ่งมันอร่อยมากทุกคน แค่กินไก่ย่างกับไข่ตุ๋นเอาจริงๆคือมันก็อิ่มแล้วนะ แต่บิวก็ยังมีอินทผลัมแล้วก็มีขนมหวานต่างๆที่ไปหยิบมาอีกหลายอย่างนะคะ คืออิ่มตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเครื่องกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นมุมที่นั่งต่างๆ คือช่วงที่บิวเข้าไปใช้บริการเนี่ยประมาณ 10 โมง จริงๆก็ไม่ได้เช้ามากนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีแขกท่านอื่นๆเข้ามาด้านในเนาะ คือบิวก็เลยนั่งทานได้อย่างแบบสบายๆเลยค่ะ อันนี้ก็มุมอาหารเนาะ มุมกว้างค่ะ ด้านในมีทีวีนะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วยค่ะทุกคน และนอกจากนั้นก็ด้านในก็มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำนะคะ ไว้ให้บริการสามารถใช้บริการได้เต็มที่เลยค่ะ สะอาดสะอ้านมากๆค่ะทุกคน ด้านใน สะดวกจริงๆ ห้องรับรองนี้ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือออกมาจาก lounge เรียบร้อยแล้วนะคะ คือ lounge มันดีมากทุกคน อาหารอร่อยนะคะ เครื่องดื่มเยอะ ที่นั่งเยอะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ คือทุกอย่างแบบโอเคมาก เดี๋ยวประมาณต้นปีหน้าบิวจะแบบมาใช้บริการที่ lounge นี้อีกนะคะ เพราะเดี๋ยวมีบินไปต่างประเทศอีก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใหม่นะ แต่เนี่ยกำลังมารอขึ้นเครื่องแล้ว กำลังจะไปลงที่โฮจิมินห์เวียดนามนะคะ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวเวียดนามกัน ก็คลิปรีวิว lounge ก็ปิดตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่เวียดนามค่ะ บาย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะมาใช้ lounge นี้นะคะ ก็ถ้าถือบัตร UnionPay อยู่อะก็คือสามารถไปเช็คพวกสิทธิประโยชน์ได้เรื่อยๆนะทุกคน คือจริงๆแล้วครั้งนี้ที่บิวเข้าไปใช้บริการนะคะ คือมันไม่ใช่แค่แบบไปยื่นบัตรปุ๊บแล้วก็เข้าได้เลยนะทุกคน คือเราจะต้องเหมือนไปกดรับสิทธิ์เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วพอเราไปถึงที่หน้าเคาน์เตอร์รับรองหน้า lounge เนี่ยก็คือต้องยื่นไอ้ที่เรากด ขอรับสิทธิ์มาแล้วอะให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ แล้วก็เขาจะมีการไปเช็คอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่ในระบบหลังจากนั้นก็ เข้าไป นั่งพักรับประทานอาหารหาเครื่องดื่มดื่มได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ สำหรับลิงก์สิทธิประโยชน์นะคะ เดี๋ยวยังไงบิวจะลงไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะคะ บิวก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะแบบหมุนเวียนกันมาสิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างนะคะ แต่รอบนี้บิวโชคดีนะ ได้ใช้ห้องรับรองฟรี2ครั้งค่ะ ออกเดินทางกันแล้วนะคะ ทุกคนใครที่จะไปเที่ยวกับบิวแพ็คกระเป๋าตามกันมาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามค่ะ